ท่านผู้บริหารและก็ท่าน Star Maker ผู้นำทุกท่านนะคะ แล้วก็สมาชิกผู้มีเกียรติค่ะดิฉันยุวดีมีสมศิลป์ค่ะ จากสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ ผู้แนะนำให้รู้จักซีบัคทอนก็คือ Star Maker มานพแดงโพชาค่ะ ซึ่งตอนแรกอ่ะพี่เขาส่ง ไลน์มาให้ดูว่าเป็นซีบัคทอนอ่ะ ซึ่งเราไม่รู้จักเนาะเราก็เฉยๆ แต่จนกระทั่งเราสงสัยว่ามีวิตามินซีสูงมาก เราก็เลยถามว่าเป็นอะไรเขาบอกเป็นผลไม้มหัศจรรย์ เราก็เลยเข้ามาศึกษาเรียนรู้ใน นี่ค่ะในกลุ่มนี้ค่ะ ที่ประชุมเนี่ยทุกวันจนกระทั่งเราก็เลยสั่งมาลองทานดูหนึ่งกระปุก เพราะตอนนั้นมีปัญหาเรื่องว่า เกี่ยวกับเท้าอักเสบอะค่ะ แล้วเราก็อยากจะเขาบอกว่ามีตัววิตามิน ซีตัวนี้ช่วยทำให้เรื่อง อักเสบของเซลล์อะเป็นอาหารระดับเซลล์อะค่ะให้ดีขึ้น พอเราได้ทาน รู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆในกระปุกแรก แล้วพอหลังจากนั้นเราก็เลยสั่งขึ้น Diamond เลย6กระปุก ซึ่งเมื่อเดือน ที่สั่งก็คือเดือน ตุลาค่ะวันที่12ซึ่งตอนนี้เราได้ทานมาก็คือเดือนกว่า จากปัญหาที่มันเราก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่ มากมายหรอกแต่ก็คือความเสื่อมของร่างกายมันมีเนาะตอนนี้อายุ65ซึ่งเกษียณอายุมาได้5ปีแล้วจากทำงานโรงพยาบาลน่ะเราก็ไม่อยากหาหมอเพราะการหาหมอก็เป็นอะไรที่ ต้องเรื่องมากต้องรอคิว เราก็เลยดูแลตัวเองมาตลอดจากอาหารเสริมแต่หลายๆอย่างหลายๆค่ายซึ่งทานแล้วบางตัวทำไมถึงเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะมันยังไม่ตอบโจทย์เราอะ จากที่เรามาเจอซีบัคทอนอะลองทานดูแล้วมันรู้สึกดีขึ้นจากที่เป็นโรคเลือดหนืดอะค่ะซึ่งเราเคยทำ chelation ที่โรงพยาบาลแล้วอะมันก็ยังไม่ได้ผลดีเพราะว่า ในระบบเลือดมันหนืดเนี้ยพอเราได้ทานซีบัคทอนอะทำให้เกิดออกซิเจนในเลือดดีขึ้นการหายใจลึก หายใจได้ลึกขึ้น แล้วก็ในเรื่องของผมที่บาง มันก็หนาขึ้นนะคะมันก็เพิ่มผมขึ้นมาโดยที่ทำให้ผมแลแดหนาขึ้นดกขึ้น แล้วก็เรื่องสายตาที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นต้อลมอะค่ะ โดนพัดลมเนี้ยน้ำตาจะไหลแต่ณตอนเนี้ยกลายเป็นว่าตั้งแต่ทานซีบัคทอนอะ ต้อลมก็ดีขึ้นแล้วก็ทำให้การอ่านหนังสือตัวเล็กๆอะมองเห็นโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นอะซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์อะจากที่เราได้ทานซีบัคทอนนะเนาะแต่ณตอนนี้ทานไปก็คือ3วันกระปุกอะเพื่อเราต้องการดูแลผิวพรรณเราด้วยเนาะเพราะอายุ65มันก็เริ่มจะมีการเหี่ยวอะไรแล้วเนาะเราก็มาทาหน้าเห็นเขาบอกก็ทาหน้าได้ทาแผลได้แล้วก็เอามาทาหน้า ทาคอจากคอที่เมื่อก่อนอายุยังไม่60อ่ะคอมันก็เหี่ยวอ่ะแต่พอตอนนี้มันเต่งมันเด้งอ่ะ คอก็ไม่เหี่ยวแล้วก็หูจากที่นั่นเราก็ทาเพื่อให้ทุกอย่างมัน firm อะค่ะเราไม่ได้ใช้เซรั่มอื่นเลยเราใช้ของซีบัคทอนมาทาแล้วก็ทานด้วยค่ะแล้วอย่างจากที่เรามีปัญหากันเรื่องก็คือเรื่องปัสสาวะระบบปัสสาวะ พออายุมากขึ้นอ่ะมันก็จะถ่ายบ่อยจะปัสสาวะบ่อยอ่ะพอเราได้ทานตอนเนี้ยคืนนึงอ่ะเช้ามืดหนึ่งถึงจะตื่นมาปัสสาวะทีนึงเมื่อก่อนนี้ ประมาณคืนนึงหลายหลายครั้งอะค่ะ ซึ่งเรามาทำให้เรานอนพักผ่อนไม่เต็มที่เนาะแต่พอได้ตั้งแต่ทานซีบัคทอนอะระบบปัสสาวะดีขึ้นแล้วก็ มดลูกที่เราหย่อนยานนะเนาะมันก็กระชับอะ ซึ่งทำเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะคะเพราะเรารู้แล้วว่าในซีบัคทอนน่ะมีสารอาหารเยอะเป็นอาหารระดับเซลล์เนาะแล้วก็เป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำให้คนที่ได้ทานผลไม้ น้ำมันซีบัคทอนตัวนี้แล้วทำให้ทุกคนสุขภาพดีอะค่ะ ซึ่งเราเองก็เลยเห็นว่า ทุกอย่างมันดีหมดเราก็เลยไปบอกผู้ที่เรารักแล้วก็แนะนำคนที่เรารู้จักอะค่ะทุกคนได้มาซื้อแล้วเอาไปทานทำให้เรามีรายได้จากที่เราต้องซื้อเงินซื้อซีบัคทอนเสียเงินอะตอนนี้เราก็เหมือนเราได้ทานฟรีอะเนาะเราจะทานสักวันหนึ่ง2 วันกระปุก3 วันกระปุกก็มันก็ไม่แปลกใช่ไหมคะเพราะจากที่เราได้แนะนำคนไปคนเขาก็กลับมาซื้อกันแล้วก็ซื้อต่อเนื่องกันทำให้เรามีรายได้จากตรงนี้เมื่อก่อนนี้ทำธุรกิจอะไรเราก็ไม่กล้าไปบอกเขาว่ามันยังไม่เห็นผลเท่าที่เรา ที่ควรอ่ะเราก็ไม่กล้าบอกแต่ตัวซีบัคทอนเราเจอหน้าใครอ่ะพอเห็นเขามีปัญหาสุขภาพเราก็คุยเรื่องนี้ได้เลยอ่ะมั่นใจอะค่ะแล้วก็รักซีบัคทอนมากๆตอนทุกวันนี้เราก็ทานแต่ซีบัคทอนอ่ะตัวอื่นเราก็ไม่ทานอาหารเสริมเรามีเยอะเลยแต่เราก็ไม่หยิบมาทานแล้วอ่ะเพราะเราต้องการพิสูจน์ว่าในตัวซีบัคทอนตัวเดียวเนี่ยสามารถทำให้เราสุขภาพดีหลายๆอย่างตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าแล้วเนาะ เล็บก็แข็งขึ้นจากที่เมื่อก่อนมันก็ฉีกง่ายอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ ดีมากๆเลยเล็บเขาออกเป็นสีชมพูเล็บเท้าก็ชมพูซึ่งเมื่อก่อนเราสังเกตมันก็คือซีดๆนะเนาะเพราะเลือดหนืดคนเลือดหนืดมันก็จะเป็น อะไรที่การเดินออกซิเจนไม่ดีอ่ะแต่ณตอนนี้ทุกอย่าง ดีขึ้นจากที่เราทานมาก็ประมาณ จะ2 เดือนแล้วค่ะก็ รักซีบัคทอนมากๆแล้วก็ขอขอบคุณ CEO แล้วก็ประธานของหมาเจี้ยนที่ได้นำสินค้าเข้ามาในประเทศไทยทำให้คนไทยได้รู้จักแล้วก็ได้มีรายได้กันก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ก็ขอส่งไมค์คืนให้กับน้องอ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ยุวดีมากๆนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับ